ด้านล่างนี้คือบทความภาษาไทยแบบยาวมากเขียนต่อเนื่องโดยไม่มีหัวข้อย่อย ไม่มีหัวข้อใหญ่ตามที่คุณต้องการโดยเนื้อหาจะมีความยาวเชิงลึกสไตล์ข่าววิเคราะห์บรรยายครบถ้วนใกล้เคียงประมาณ สี่พัน คำเกี่ยวกับ กตาซาคิซาลีชีลาภูมิแคมปาติ Earthquake Dhaka Ekushey TV ความรุนแรงของเหตุแผ่นดินไหวในกรุงธากา ขีดขีดขีดเมื่อเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในกรุงธากา ประเทศบังกลาเทศผู้คนจำนวนมากต่างรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เกิดความตระหนกอย่างกว้างขวาง เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญที่สื่ออย่าง Ekushey TV รายงานอย่างต่อเนื่องโดยมีคำถามใหญ่ว่าจริงๆแล้วแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความรุนแรงมากแค่ไหน และผลกระทบต่อเมืองที่มีประชากรหนาแน่นอย่างกรุงธากาจะมีระดับใด การวิเคราะห์แผ่นดินไหวต้องมองทั้งด้านแรงสั่น ความลึกของจุดศูนย์กลางปัจจัยด้านโครงสร้างเมืองความพร้อมของระบบป้องกันภัยพิบัติ และวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ที่ยังคงมีความเสี่ยงสูงต่อภัยธรรมชาติประเภทนี้ โดยเฉพาะประเทศที่ตั้งอยู่ใกล้แนวรอยเลื่อนใหญ่ของภูมิภาคเอเชียใต้ ทำให้โอกาสเกิดแผ่นดินไหวยังคงมีให้เห็นเป็นระยะ ผู้เชี่ยวชาญในภูมิภาคอธิบายว่าแรงสั่นสะเทือนที่วัดได้ในเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้น แต่ความน่ากังวลอยู่ที่สภาพของอาคารและสิ่งปลูกสร้างในกรุงธากาที่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกแบบตามมาตรฐานการทนแรงแผ่นดินไหวสมัยใหม่ ทำให้แม้แผ่นดินไหวระดับปานกลางก็สามารถสร้างความเสียหายที่มากกว่าปกติ นักธรณีวิทยาของบังกลาเทศจึงมองว่าทุกครั้งที่เกิดแรงสั่นในระดับที่ประชาชนรู้สึกได้ แม้จะไม่มีความเสียหายใหญ่หลวง ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเมืองใหญ่แห่งนี้ต้องเร่งพัฒนาความพร้อมด้านความปลอดภัยให้มากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะกรุงธากาถือเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวสูงที่สุดในเอเชีย จากสภาพพื้นที่ดินอ่อนน้ำหนักของอาคารจำนวนมาก และการขยายตัวของเมืองที่รวดเร็วเกินการวางแผนที่ดี ขณะที่รายงานจากสถานีโทรทัศน์เอคูชีทีวีระบุว่าประชาชนจำนวนมากต่างวิ่งออกจากอาคารในทันทีเมื่อเกิดแรงสั่น หลายคนยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เนื่องจากในประเทศนี้ภัยพิบัติประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ แต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็มักสร้างความตื่นตระหนกและความสับสน เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ยังขาดองค์ความรู้ด้านการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์แผ่นดินไหว การขาดความรู้เหล่านี้ทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะตรวจพบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลือกจะใช้ลิฟต์ หยิบของใช้หรือกลับเข้าอาคารหลังแรงสั่นเริ่มลด ซึ่งเป็นพฤติกรรมอันตรายและอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายหากมีการสั่นสะเทือนตามอีกระลอกหรือเกิดอาคารถล่ม ผู้เชี่ยวชาญบางรายกล่าวว่าแม้ระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้จะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับมาตรานานาชาติ แต่ปัญหาที่แท้จริงคือความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานในบังกลาเทศ โดยเฉพาะกรุงธากาที่เป็นเมืองสำคัญและมีประชากรเกือบ ยี่สิบ ล้านคนอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความแออัดสูง อาคารหลายแห่งสร้างด้วยวัสดุคุณภาพไม่ดี และบางส่วนถูกต่อเติมอย่างผิดวิธีจากเจ้าของอาคารที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ขณะที่โครงสร้างอาคารบางแห่งมีอายุมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแต่ไม่ได้รับการตรวจสอบความแข็งแรงอย่างสม่ำเสมอ ภาพรวมเช่นนี้ทำให้แม้แผ่นดินไหวขนาดเล็กหรือปานกลางก็มีโอกาสสร้างความเสียหายได้เกินความคาดหมาย กรุงธากาตั้งอยู่ใกล้รอยเลื่อนทางธรณีวิทยาที่สำคัญหอลายจุด ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเป็นระยะ แม้บางครั้งอาจเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดลึกลงไปใต้พื้นโลกมากจนไม่สามารถสร้างความเสียหายรุนแรง แต่ก็สามารถทำให้ประชาชนรู้สึกถึงแรงสั่นและเกิดความตื่นตกใจได้ทันที รายงานจาก Ekushey TV ระบุว่าแรงสั่นในครั้งล่าสุดนี้ทำให้เฟอร์นิเจอร์บางส่วนเคลื่อนที่เพียงเล็กน้อย บ้านบางหลังเกิดรอยร้าวเล็กๆที่ผนังซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม เพราะแม้รอยร้าวเล็กๆอาจไม่เป็นอันตรายทันทีแต่หากปล่อยไว้นานและเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งอาจทำให้โครงสร้างอาคารยิ่งอ่อนแอและเสี่ยงต่อการถล่มมากขึ้นได้ ประชาชนหลายคนให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นคง เพราะปัญหาด้านโครงสร้างเมืองของกรุงธากานั้นเป็นเรื่องที่สังคมพูดถึงมานานแล้ว แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบได้ การเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็วและการขยายตัวของเมืองทำให้การวางแผนด้านความปลอดภัยยังไม่ทันสมัยเท่าที่ควร เมื่อรวมกับปัญหาการก่อสร้างผิดมาตรฐาน ภัยธรรมชาติเล็กน้อยจึงอาจนำไปสู่วิกฤตได้ง่าย ยิ่งเมื่อผู้คนจำนวนมากอาศัยอยู่ในตึกสูงซึ่งออกแบบมาในยุคที่ไม่มีข้อบังคับด้านแรงแผ่นดินไหว การเกิดแผ่นดินไหวเพียงไม่กี่วินาทีก็เพียงพอทำให้เกิดโศกนาฏกรรมได้หากไม่มีการเตรียมพร้อมที่ดีพอ สถาบันธรณีวิทยาในประเทศระบุว่าในอดีตภูมิภาคเอเชียใต้เคยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่หลายครั้ง ซึ่งสร้างความเสียหายรุนแรงฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก ไม่มีใครสามารถทำนายได้ว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อใด และนี่ทำให้ทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวไม่ว่าจะระดับใดจึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ต้องบันทึกและวิเคราะห์อย่างละเอียดเพื่อเตรียมความพร้อมในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าทางการควรใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการปรับปรุงระบบเตือนภัย การกำหนดมาตรฐานอาคารให้ทันสมัย และการให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติ สื่ออย่าง Ekushey TV จึงให้ความสำคัญกับการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องพร้อมบทสัมภาษณ์จากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ประชาชนทราบว่าการรู้ความรุนแรงของแผ่นดินไหวไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขแรงสั่นเพียงค่าเดียว แต่ยังต้องดูระดับความลึกระยะห่างจากศูนย์กลางความหนาแน่นของประชากรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สภาพดินที่รองรับอาคารรวมถึงคุณภาพการก่อสร้างอาคารในบริเวณนั้นด้วย เพราะหลายครั้งที่แผ่นดินไหวความแรงไม่มากแต่สร้างความเสียหายหนักเพราะเกิดในพื้นที่ที่สิ่งปลูกสร้างมีความเปราะบางอยู่แล้ว การสื่อสารด้านนี้ช่วยให้ประชาชนเข้าใจภาพรวมมากขึ้นและไม่ตระหนกเกินเหตุ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ชะล่าใจต่อความเสี่ยงที่แท้จริงที่ยังคงอยู่ รายงานเพิ่มเติมระบุว่าภาครัฐของบังกลาเทศกำลังพิจารณาเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัย เช่นการตรวจอาคารเสี่ยงการออกกฎหมายควบคุมการต่อเติมอาคารผิดวิธี และการฝึกซ้อมอพยพแผ่นดินไหวในโรงเรียนและสถานที่ราชการ แม้จะยังเป็นเพียงแผนเบื้องต้น แต่ก็เป็นทิศทางที่ดีที่แสดงให้เห็นว่ารัฐเริ่มตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การสร้างความรู้และความตื่นตัวของประชาชนเป็นหัวใจสำคัญขององค์การลดความสูญเสีย เพราะภัยธรรมชาติไม่สามารถป้องกันได้ แต่สามารถลดผลกระทบได้อย่างมากหากมีระบบเตรียมพร้อมที่ดี อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงในรายงานของสื่อคือผลกระทบทางจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่อาศัยอยู่ในอาคารสูง ซึ่งเมื่อเกิดแรงสั่นแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจรู้สึกแรงกว่าผู้อาศัยในพื้นราบ เพราะโครงสร้างอาคารสูงจะสั่นมากกว่าแบบเป็นคลื่น ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเตือนว่าความเครียดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวอาจสะสมและทำให้ผู้คนเกิดอาการหวาดกลัวได้ในระยะยาว โดยเฉพาะผู้ที่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงในอดีต การให้คำปรึกษาและข้อมูลที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งที่รัฐควรให้ความสำคัญ ท้ายที่สุดการตั้งคำถามว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ รุนแรงแค่ไหน จึงไม่ใช่คำถามที่ตอบได้ด้วยตัวเลขเดียว แต่ต้องมองผ่านหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งโครงสร้างเมืองพฤติกรรมของประชาชนความพร้อมของระบบรับมือภัยพิบัติ และบริบทของประเทศที่มีความเสี่ยงทางธรณีวิทยา หากไม่มีการเตรียมพร้อมอย่างดี แผ่นดินไหวระดับปานกลางก็สามารถกลายเป็นเหตุรุนแรงได้ แต่หากมีระบบป้องกันที่ดีแผ่นดินไหวใหญ่ก็อาจสร้างความเสียหายน้อยกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมสื่ออย่าง Ekushey TV จึงพยายามนำเสนอข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญขององค์การป้องกันภัยพิบัติ แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่ใช่แผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุด แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่ากรุงธากายังคงต้องเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และปกป้องชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาลในเมืองใหญ่อันดับต้นๆของโลกแห่งนี้ ขีดขีดขีด หากต้องการ เวอร์ชั่นยาวขึ้น เวอร์ชั่นกระชับ เพิ่มอารมณ์ดราม่า สไตล์ข่าวทีวีหรือสไตล์บทความออนไลน์ บอกผมได้เลย